Stuck in the summer air, getting lost in the day.
สวัสดีครับ พี่โน้ตนะครับ วันนี้ลองชวนน้องๆชาวแก๊ง เอ พี มาคุยกันสักหน่อย ในฐานะที่พี่โน้ตเป็นลูกบ้าน เอ พี ก็อยากรู้ว่าคน เอ พี ในเจนต่างๆ เขามีมุมมองในการทำงานเป็นยังไงกันบ้าง เราไปเจอน้องๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โน้ตมาทำหน้าที่ชวนพูดคุยครับเรื่องของความแตกต่างแล้วก็หลากหลาย ในต้องเรียกว่าองค์กรของเรา เอ พี ของเรา มันมีข้อที่เป็นจุดแข็งยังไง เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน แล้วเราใช้ความแตกต่างหรือความหลากหลายอย่างไร เพราะว่าในหลาย ๆ ที่เนาะพอเวลาคิดต่างกัน หรือแบบมีความแบบมุมมองที่มันไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าแบบ ไม่ดีอ่ะมันควรจะต้องไปในทิศทางเดียวกันเท่านั้น ต้องเป็นเรื่องเดียวกันเท่านั้น คิดเหมือนกันสิดีกว่า แต่ที่ เอ พี ไม่ได้บอกแบบนั้น ที่ เอ พี กำลังมองว่าเฮ้ยความแตกต่างและหลากหลายนี่แหละ มันเป็นเหมือนส่วนผสมสำคัญที่ทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่น เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตชวนทุกๆท่านมาคุยเรื่องนี้กันละกันนะครับ แชร์ได้เลย สบายๆได้เลย ประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงเล่าได้เลย ก่อนอื่น เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวกันหน่อยดีไหมครับว่าชื่ออะไรเป็นใครแล้วก็ทำอยู่ในหน่วยงานไหนทำหน้าที่อะไรบ้างสั้นๆ เดี๋ยวเรียงตามอายุงานดีกว่าตอนที่ทางนี้ห้าป
โอเค ห้าปีครับ
ี
เจ็ดปีค่ะ
หนึ่งปีครับ
งั้นน้องใหม่โดนก่อนดีกว่า
โอเค ได้ครับผม
โอเคเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมผมชื่อฮิวโก้นะครับผมเป็นตำแหน่ง
ครับ
Living Consultant นะครับหรือว่าเซลล์นั่นเองนะครับก็อยู่ที่โครงการ Aspire Vipa Victory นะครับก็จะเป็น ให้ความแนะนำเกี่ยวกับ Product ของ เอ พี ต่างๆที่เป็นคอนโดครับผม
อ่าน้องฮิวโก้นะครับหนึ่งปีถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่เนาะนะครับรองลงมา
ใช่
อ้นครับ
คุณอ้นเชิญครับ
โอเค ก็สวัสดีครับ ชื่ออ้นนะครับ อยู่ในส่วนของ เอช อาร์ นะครับ อยู่ในส่วนของ เอ พี Academy จะดูแลทีมที่เป็นทีม น้องๆที่เป็น เอส เอส เอ็ม หรือ Smart ที่เป็นนิติบุคคลนะครับ จะคอย train พนักงานใหม่แล้วก็กลุ่ม Existing อ่าเป็นต้นไปครับ
อยู่ในทางฝั่ง Training
ใช่ครับ
เอช อาร์ เรานี่เองนะเราเป็นกึ่งกึ่งญาติกันหางานใกล้ๆกัน
ใช่ครับ อ่าโอเค
โอเคเชิญครับท่านสุดท้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ พี ดี นะคะ Product Development นะคะ ส่วนแนวสูงค่ะ ดูแลงานส่วน Interior นะคะ ก็ เจ็ด ปีค่ะ อยู่ที่นี่มาค่ะ
อ่าโอเคอยากรู้ว่าในเรื่องของความสนุกก่อนละกันแน่นอนเมื่องานเรามันไม่เหมือนกันนะ ความสนุกของแต่ละหน้างานย่อมไม่เหมือนกันขายงานหน่อยสิสนุกสุดแซ่บสุดในงานเรามันคือเรื่องอะไรครับ
จริงๆแซ่บทุกขั้นตอนค่ะ เพราะว่า Interior เนี่ยจะดูเรื่องความสวยงามซะส่วนใหญ่ ดังนั้นแบบตั้งแต่เริ่ม develop ตอนดีไซน์ตอนอะไรอย่างเงี้ยก็แซบแล้วเพราะว่ามีการตบตีกันในห้องประชุมกันเยอะมากในเทอมว่าแบบ
ไม่ไม่ใช่ว่าแบบตบตีจริงๆอ๋อ
ตบตีแบบด้วยคำพูดด้วยอะไรต่างๆว่า
โอเค ครับ ครับ
เอ้ยความสวยงามเราอยากได้แบบนี้นะแต่ว่าก็จะมีทีมที่แตกต่างกันมีเห็นเหมือนเห็นต่างอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็จะมีถึงความเป็นไปได้ที่สมมติเราก็ขายฝันไปก่อนอะความสวยงามนี้แต่ว่าก็จะมีทีมที่แบบเดี๋ยวก่อนนะเธอจะต้องมีเสาตรงนี้นะเธอจะต้องมีคานตรงนี้ก็จะแบบอ้าวทำลายฝันฉันแล้วหนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนึงเลยก็จะตบตีมาตั้งแต่ตอนดีไซน์แล้วแล้วพอเข้าหน้างานจริงมันก็อาจจะมีแบบทั้งการก่อสร้างทั้งอะไรที่เป็นไปตามที่เราคาดหวังกับมีส่วนที่เซอร์ไพรส์ดังนั้นมันก็จะสนุกสนานแซ่บในทุกๆ
อืม
process อยู่แล้วจนกระทั่งผลงานเนี่ยมันจบ happy ออกมาก็ถือว่าทุกคนก็อ่ะ happy แล้วจบสวยงามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคข้ามไปที่น้องใหม่ดีกว่า
ได้ครับ
เพิ่งมาอยู่ในองค์กรตรงนี้มองเห็นความแตกต่างและความหลากหลายในองค์กรนี้ยังไงบ้างครับ
ด้วยความที่เพิ่งจบมาใหม่เนาะเรายังไม่มีนิสัยทำงานเราเลยแบบอยากได้ความเข้มข้นขั้นสูงสุดในการทำงานเพราะเราจะได้เป็นงานเร็วมากกว่าเดิมผมก็เลยมองเห็นว่าในตลาดอสังหาเนี่ยเราจะเริ่มงานจากไหนดีผมเลยเลือก เอ พี ก่อนเพราะว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้วก็เชื่อถือได้
อืม
แล้วก็อยากได้ความเข้มข้น challenge ตัวเองด้วย
อืม
ก็เลยเข้ามาในสายงานของเซลล์ด้วยนะครับผมซึ่งเราก็ไม่มีประสบการณ์การขายเลยแต่ว่าพอมาจริงๆอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบคุยกับผู้คนอันนี้เป็นจุดเด่นของตัวผมแต่ก่อนก็ไม่ได้คุยสนุกหรืออะไรอย่างนี้นะแต่พอเราคุยไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆในมหาลัยจนจบออกมาได้เจอคนหลากหลายเป็นคนในองค์กรเนาะเราต้องเรียกว่าคนแบบคนแปลกหน้าที่คุ้นเคยอ่ะ
อืม อืม
แต่เราไม่เคยคุยกับเขาแต่พอวันมาวันนี้เราก็ได้แบบรู้สึกดีใจทุกครั้งเสมอเลยนะเวลาแบบไปเจอคนในองค์กร หลายๆทีมเราก็จะชวนเขาคุยว่าเป็นยังไงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสายงานเซลล์อ่ะมีความหลากหลายมากทั้งผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันผู้หญิงผมก็บางทีก็ชวนคุยกับเขาได้นะอย่างเช่นแบบ K-ป๊อป อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบอะไรแนวแนวนั้นเนาะส่วนผมผู้ชายก็แนวอะไรฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีส่วนผสมที่เราไปกันได้เรื่อยๆอะครับผมมันไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่จะคุยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นพอมาถึงในส่วนของสายงานขายอะเราก็จะปรึกษาพี่ๆมันก็เกี่ยวกับการคุยผู้คนการเข้าไปนั่งในใจลูกค้าให้ได้
อืม อืม
แค่นั้นเลยนะครับสำหรับสายงานตรงนี้
อืม ความหลากหลายสำหรับมุมมองของน้องใหม่อะเป็นจุดที่เขารู้สึกได้เลยแล้วก็ทำให้เห็นได้เลยว่าเฮ้ยไอ้ความหลากหลายเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วนะมันไม่ได้มาเป็นปัญหาเพราะว่าเรามีบางอย่าง common ร่วมกันแม้ว่าเราจะต่างกันเนาะถามเรื่องความแซ่บในงานหน่อยในหนึ่งปีตรงเนี้ยครับเจออะไรแซ่บๆบ้างอะไรที่เป็นจุดสนุกของงานเซลล์บ้าง
โอ้โหจุดสนุกเลยก็คือว่าการที่เราได้พบเจอลูกค้าที่มันหลากหลายมากๆเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าแบบอะไรเป็นสัดส่วนใหญ่ เราจะเจอทั้งแบบคนที่คุยสนุกเราจะเจอกลุ่มครอบครัวเราจะเจอกลุ่มพนักงานใหม่ไฟแรงหรือบางทีลูกค้าที่เขามาเอ่ออยากได้บ้านหลังแรกในชีวิตเขาอะแล้วเราแบบไม่ได้ขายฝันแต่เราขายฝันที่มันเป็นจริงได้มันจับต้องได้เงี้ยผมว่าแบบมันมันเป็น
อืม
challenge top challenge ของผมแหละ
โอ
ที่ได้ส่งมอบความที่เป็นแบบเขาได้ที่อยู่ที่เขาอยากได้จริงๆได้บ้านจริงๆครับ
้ อ๋อ แม้ว่าลูกค้าจะหลากหลายใช่ไหมครับเพราะว่าแน่นอนงานเซลล์เราเราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้เนาะจุดที่สองในความหลากหลายที่เข้าใจว่าน้องยูโก้ต้องเจอคือนอกจากเพื่อนพนักงานแล้วอ่ะคือกลุ่มคนที่มาจะมาซื้อของเรานี่แหละทำไงดีเนาะจะตอบโจทย์เขาแต่สำคัญที่สุดคือ
ใช่
goal ที่เราอยากจะขายของดีๆให้เขาเนี่ยแหละแสดงว่า enjoy กับกับ role ของการเป็นเซลล์
enjoy มากครับ
อ๋อดี
ชอบ ชอบคุยกับผู้คนอยู่แล้ว
ไม่ได้ใช่ว่านั่งคุยต่อหน้า เอช อาร์ แล้วเลยต้องบอกว่า enjoy ไม่เกี่ยวเนาะโอเคไม่เกี่ยวโอเค
ไม่ใช่เลยครับ ชอบคุยอยู่แล้วครับผมใช่
อ๋อดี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 ครับมีอาจจะเป็น top sales แบบแปดสมัยในอนาคต
โอ้
เป็น goal ในอนาคตแล้วกัน
นี่ว่าทาง เอช อาร์ บ้าง
ครับ
อันนี้เรื่องความแตกต่างหลากหลายผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เรารู้จักกับมันแบบว่าอย่างถ่องแท้อยู่แล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเจออะไรบ้างในวันวันหนึ่งปัญหาผู้คนเราเจออะไรบ้างในแต่ละวันในโรเรา
ใช่ครับ อืม เอ่อจริงๆ เอช อาร์ หลากหลายตั้งแต่เริ่มรับเข้ามาเลยพี่โน้ตเนาะหลากหลายทุกคนมีเป้าหมายของแต่ละคนมีความหลากหลายที่เป็น
ครับ
individual ของแต่ละคนเข้ามาทีนี้พอมาอยู่ในองค์กรเราแล้วเนี่ยก็ต้อง groom ให้เป็น culture ที่ เอ พี สร้างให้อยากจะเป็นเนาะอ่ะทีนี้ในความหลากหลายที่ เอช อาร์ เจอเราก็ต้องมาดีไซน์มีความหลากหลายตั้งแต่ในทีมของเราจะดีไซน์หลักสูตรยังไงให้ครอบคลุมกับพนักงานที่หลากหลายทีนี้ในความหลากหลายของเราเนี่ยพอดีไซน์ออกมาแล้วก็ต้องไปดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมเนาะแล้วทีนี้พนักงานทั้งหมดที่หลากหลายทั้งหมดเนี่ยเออยอมรับ accept กับมันไหมอะไรต่างๆพวกนี้อืมเราก็ต้องทำให้ความหลากหลายเนี่ยมันมีตรงกลางแล้วก็สนุกไปกับมันอืม
เออสำคัญมากเลยนะเพราะว่า เอช อาร์ เป็นเหมือนคนที่ดูแลภาพรวมของพนักงานแล้วล่ะนั่นแปลว่าจริงๆที่
ใช่
เอ พี อ่ะ address เรื่องของความหลากหลายเนี่ยตั้งแต่ต้นรับเข้ามาเลยเรารู้อยู่แล้วในในอกเราเลยว่าคนไม่เหมือนกันแน่นอนแต่จะทำยังไงดีให้เขามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันได้
ใช่ ใช่
คุยภาษาเดียวกันแฮปปี้ร่วมกันได้มันต้องมีจุดร่วม
ใช่
โดยที่ยังคงรักษาความแตกต่างเอาไว้อยู่ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เนี่ยคุยทุกคน
<chuckles>
คุยทุกคนเริ่มคุยภาษาเดียวกันทีนี้ cross function กันบ้างล่ะครับอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะรู้เนาะเจอกันเดินสวนกันไปไปมามาประสบการณ์เรื่องการที่แบบทำงานร่วมกันต่างทีมเป็นยังไงบ้างอะของแต่ละคนที่ได้เคยเจอมาในการอยู่ที่ เอ พี อะครับเราเจอประสบการณ์ยังไงบ้างครับเดี๋ยวเริ่มจากคุณมี่ก่อนละกัน
อืม
ถ้า ต่างกันมากๆเลยอย่างในทีมอย่างที่บอกค่ะคืออย่างของมี่อ่ะก็จะเป็นแบบ part design คิดเรื่องความสวยงาม emotion อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็จะต้องทำงานร่วมกับฝ่ายก่อสร้างหรือว่าฝั่งที่เป็นโครงสร้างงานระบบต่างๆซึ่งเขาก็จะเป็นแบบวิศวกร base ก็จะมีความชัดแหละว่าเออคนนึง emotion คนนึงก็คือ logic หนึ่งสองสาม
เขาอาจจะดับฝันเราได้
ใช่เขาดับฝันตลอด <laughs> ก็เลยก็เลยต้องมีความแบบเอ่ออย่างที่บอกเลยค่ะมันจะมีแบบบ้างที่จะแบบกระทบกระทั่งกันหรือแบบต่อสู้กันในที่ประชุมบ้างแต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็คือคุยกันต้องเปิดใจแหละค่ะว่าต้อง sharing กันว่าเอ้ยเราอยากได้อย่างนี้เพราะว่าอะไรมุมมองลูกค้ามองเข้ามาจะเจออย่างนี้เลยนะมันจะสวยมากเลยทางทีมที่ support อ่ะเขาก็จะรู้แล้วว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองขยับตรงนี้ซิมันจะมีวิธีที่จะช่วยเขาหน่อยไหมเพื่อให้มันออกมาแล้วแบบสวยอย่างที่เขาอยากได้หรือลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าแบบเฮ้ย love เลยโปรเจกต์นี้ชอบสวยงามมากอย่างเงี้ยค่ะ compromise กันแหละต้องมาต่อต่อรอง
อืม
negotiation กันนิดหนึ่งว่าแบบอ่ะฉันยอมไปเธอยอมถอยอะไรยังไงกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายไม่ได้ตีกันจริงก็จะแบบอ่ะรักกันค่ะจบจบงานสวยงามอะไรอย่างงี้ค่ะ
เพราะมันต้องมีบางครั้งแหละที่บางทีอะรู้สึกว่าเราโชคดีที่มีความแตกต่างด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากฉันคาดไม่ถึงมาก่อนเลยคิดไม่ถึงประเด็นนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่าที่ เอ พี นะคะเราไม่ได้จะให้ทำงานแค่เสร็จเท่านั้นนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยทำงานเสร็จแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะคะก็ออกมาเนี่ยจบสวยแล้วก็ทุกคนเนี่ย happy ด้วยค่ะ
สวยได้ด้วยและในขณะเดียวกันก็เกิดขึ้นได้จริงด้วย
ใช่เลยค่ะ
เนาะเอออันนี้เจ๋งมากเรามาที่น้องเล็กของเราครับอายุงานหนึ่งปีในความเป็นเซลล์เนี่ยมันดูแล้วจริงๆเหมือน เราน่าจะต้องเป็นแบบ one man show ไหม แต่ความแตกต่างและหลากหลายมันเข้ามาในบทบาทงานเรายังไงบ้างครับ
จริงๆถามว่าเป็น one man show ไหม ไม่จำเป็นเสมอไปเพราะว่าบางทีเราเจอความหลากหลายที่ใช้คนเดียวไม่ได้
อืม
เราใช้ทัศนคติใช้เลนของตัวเองคนเดียวไม่ได้ดังนั้นถอยตัวเองเข้ามาเวลาเราเจอปัญหาที่มัน ไม่ได้จริงๆอ่ะไปต่อไม่ได้จริงๆเราต้องพึ่งประสบการณ์คนอื่นในองค์กรเพราะฉะนั้นเราอยู่กันเป็นทีมเราทำงานเป็นทีมซึ่งทีมเซลล์ก็จะมีแบบพี่ๆที่ผมมีประสบการณ์มากมายแหละเราก็ยืมเลนส์คนอื่นมาหน่อยว่าเฮ้ยพี่เจอติดปัญหาเคสแบบนี้เราควรจบควรเสริมตรงไหนอะไรบ้างพอเราถอยมุมมองตรงนี้ออกมาแล้วเราเห็นตัวเราอ่ะเอ้ยเรา ทำงานแบบนี้เอ้ยไม่ work ยืมคนนี้มาหน่อยเอ้ยคนนี้ผสมกับตรงนี้ของเราเอ้ย work
มันคือการเปิดประสบการณ์แหละแล้วก็หยิบยืมประสบการณ์ของพี่ๆเพื่อนๆที่เขามาแชร์ประสบการณ์กันจากหน้างานที่มันแตกต่างกันประสบการณ์สิ่งที่เคยเจอในอดีตใช่ไหมครับมารวมเป็นความสำเร็จร่วมกันแหละใช่ไหมครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือทีม
ใช่ ใช่ ใช่
เอ พี
ใช่แล้วก็จริง
ที่ประสบความสำเร็จร่วมกันเนาะเท่าที่ได้ฟังทั้งหมดเนี่ยครับโดดเด่นจริงนะเรื่องความหลากหลายนะครับเพราะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วการที่เรามีกันและกันแบบนี้ในทีมงานของเรา แม้จะต่าง แต่มันไม่ได้นำไปสู่ความทะเลาะเบาะแว้งหรือแตกแยกแต่มันคือความงดงามที่อยู่ในองค์กรของเราแล้วก็อย่างที่คุณมิมี่บอกเนาะมันคือการที่เราสำเร็จไปด้วยกันในภาพรวมขององค์กรนะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยครับที่มาร่วมแบ่งปันกันผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะแล้วก็ชื่นชมมากๆนะครับยังไงขอให้ทุกท่านทำงานทั้งเสร็จและสำเร็จไปทั้งสองแบบเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ